โค้งสุดท้ายของเวทีชิงแชมป์สโมสรโลกในปีนี้ รอบ สี่ ทีมสุดท้ายที่จะชี้ชะตาแล้วว่าใครจะเดินทางเข้าสู่รอบชิง ตัวแทนของสายบนและสายล่างที่จะมีเพียงหนึ่งเดียวก่อนจะได้ฎีกาในวันตัดสิน ตัวแทนหนึ่งเดียวจากดินแดนลาตินและอีกสามยอดทีมจากเวทียุโรป ใครจะเป็นแค่สองทีมตรงนั้นที่จะสมปรารถนาในการเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศ หลังจากจบรอบ แปด ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า ได้เดินทางมาจนถึงรอบรองชนะเลิศ ซึ่งเหลือบันไดอีกเพียงแค่สองขั้นเท่านั้น เราจะได้รู้แล้วว่าใครคือสโมสรอันดับหนึ่งของโลกในปีนี้ เงินรางวัลอันมหาศาลชื่อเสียงเกียรติยศและศักดิ์ศรีในเวทีระดับเจ้าทวีปมาพบกัน เชลซียอดทีมจากกรุงลอนดอนพวกเขาฟันฝ่ามาจนถึงรอบรองชนะเลิศได้ แบบที่หลายคนเองก็คงต้องปรบมือให้ ทีมที่อุดมด้วยนักเตะดาวรุ่งที่สดใหม่บวกกับแกนหลักที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มแน่น ในรอบสี่ทีมสุดท้ายชี้ชะตานั้นพวกเขาต้องมาเจอกับฟูมิเนนเซ่ ทีมมามืดจากบราซิล ที่ฟอร์มดุสุดๆและเป็นทีมที่โค่นอัลอิลาวมาในรอบที่ผ่านมาเชลซีตั้งแต่ลงเล่นในเวทีคลับเวิลด์คัพ พวกเขาแพ้ไปหนึ่งนัดในเกมรอบแบ่งกลุ่มให้กับฟลาเมงโก นอกนั้นก็ค่อยๆรักษามาตรฐานและชนะมาเรื่อยๆ จากการปราบเหยี่ยวลิสบอนเบนฟีก้าในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมา สี่ ประตูต่อหนึ่ง และเฉือนชนะพาวไมลัสในรอบ แปด ทีมสุดท้ายมา สองหนึ่ง ซึ่งพวกเขาก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ถล่มคู่แข่งยับเยิน หรือว่าโชว์ฟอร์มระดับเอาท์คลาสขนาดนั้น แต่ก็รักษาการเล่นมาเรื่อยๆได้แบบนี้นับว่าน่ากลัวแถมแกนหลักของทีมก็อยู่กันครบ เลียมดีแลบโคพาเมอร์ลีเจมก็กำลังอยู่ในจุดที่มั่นใจ อย่างไรก็ตามคู่ต่อสู้ของพวกเขาคือฟูมิเนนเซ่ ที่มาด้วยหัวจิตหัวใจเต็มร้อย และเป็นทีมที่น่าจับตามองมากเหลือเกิน เพราะเป็นทีมสายเน้นพละกำลังทักษะฟุตบอลดีวิ่งไม่มีหมด ใช้จังหวะไม่เปลือง และดุดันตามสไตล์แซมบราบราซิล ซึ่งถ้าหากเชลซีนั้นพลาดท่าบุกเพลินหรือปล่อยให้ฟูมิเนนเซ่มีจังหวะการสวนกลับพวกเขาก็อาจจะลงโทษเชลซีได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดูกันชัดๆเลยจากวีรกรรมของยอดทีมจากแดนลาตินทีมนี้ ที่เล่นเอาทีมจากยุโรปต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านมาแล้ว ทั้งรองแชมป์ยุโรปอย่างอินเตอร์มิลาน รวมไปถึงการแบ่งแต้มกับดอร์ทมุนด์ได้ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม และส่งเอาอีลาวทีมมหาเศรษฐีกลับซาอุไปด้วย ซึ่งแม้ดูรวมๆเชลซีอาจจะมีภาษีที่ดีกว่า แต่บอกเลยว่าอย่าเผลอเลยเชียว มิเช่นนั้นอาจจะกลายเป็นรายต่อไปที่ได้แพ็คกระเป๋ากลับบ้านตามอินเตอร์ก็เป็นได้ ส่วนสังเวียนเดือดในสายล่างนั้นที่เอ็มบัปเป้จะได้หวนคืนกลับมาเจอทีมเก่าของเขาอีกครั้ง ปารีสที่นับได้ว่าตอนนี้มีโอกาสจะคว้าโทฟี่ใบใหญ่ใบที่สี่ในช่วงค่อนปีได้สำเร็จ ต้องโคจรมาเจอกับชุดขาวในยุคใหม่ของชาบีอลอนโซ ซึ่งรอบที่ผ่านมาปารีสเองก็เกือบแย่เหมือนกัน กับการต้องมาเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแต่พวกเขาก็ยังฉกฉวยโอกาสและใช้ความคมในการปิดเกมเข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศได้ แต่เห็นได้ชัดพอสมควรว่าเปแอสเชก็ยังคงมีจุดบอดให้โจมตีอยู่ได้เช่นกัน ทั้งแผงแนวรับที่หากเจอแนวรุกที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูง หรือในแดนกลางเองที่เจอการเพสติดตัวแน่นๆ คอยประชิดตัวไม่ให้วิตินยา ฟาเบียนลูอิสหรือชูเวาเนเวสเล่นง่าย เกมของปารีสก็อาจจะตื้อๆไปเลยเช่นเดียวกัน นี่ก็ถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่เอลิเก้ต้องรีบแก้ไขให้โดยเร็ว พอรอบก่อนที่เจอกับพี่เสือเจอบาเยิร์นมิวนิกเพสใส่หนักๆ ปารีสก็ทำเอาใช้แดนกลางของพวกเขาแกะบอลไม่ได้เหมือนกัน และก็มีทำบอลเสียอยู่หลายครั้งจนเกือบนำไปสู่การเสียประตู ส่วนราชันชุดขาวรอบที่แล้วพวกเขาก็เพิ่งปราบดอร์ทมุนด์มาสดๆร้อนๆ เรอัลมาดริดมีเกมรุกถือว่ายอดเยี่ยม แต่แนวรับอาจจะเป็นจุดที่ยังคงน่าห่วง เพราะอย่างในเกมที่เจอกับดอร์ทมุนด์ดีไม่ดีถ้าไม่ได้เอ็มบัปเป้มาซัดประตูปิดกล่องในตอนท้าย อาจจะต้องลากยืดยาวไปอีก สามสิบ นาทีในช่วงต่อเวลา แถมมีหลายช็อตที่กูตัวต้องออกแรงเซฟแล้วเซฟเล่าไม่ให้ทีมเสียประตู ซึ่งในจุดจุดนี้เองมันคือจุดที่ปารีสคงไว้ใช้โจมตีเล่นงานเช่นเดียวกัน ในการต่อบอลเข้าทำในพื้นที่แคบๆและหาจังหวะฉกฉวยโจมตี หรือโจมตีจากริมเส้นเจาะเข้าด้านใน ซึ่งในเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ละเอียดอ่อนอยู่ที่ว่าใครจะพลาดก่อนกัน ถ้ากลางของปารีสเจอบีบหนักๆเหมือนวันที่เจอบาเยิร์น และเรอัลมาดริดตัดได้เร็วและเปลี่ยนจากรับเป็นรุกและใช้โอกาสไม่เปลือง ปารีสก็น่าจะมีปาดเหงื่อพอสมควร แต่ในแนวรับของเรอัลมาดริดเองในทางตรงกันข้ามถ้าเจอกับปารีสที่มีตัวริมเส้นด้านหน้าที่มีความเร็วทั้งบาโคล่าคีวีซ่าหรือเดมเบเล่ในการทะลุทะลวงพื้นที่ด้านหลังแบ็กในระบบหลังสามแล้วถ้าหากเอาไม่อยู่แผลของมาดริดก็อาจจะเปิดได้เลย โดยโอกาสการเข้ารอบจากการคำนวณของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ Opta Analysis ในตอนนี้ ดูเหมือนว่าเชลซีจะเป็นทีมที่มีโอกาสการคว้าแชมป์มากที่สุดที่ราวๆ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่โอกาสการคว้าแชมป์นั้นพุ่งพล่านมากขนาดนี้เพราะมาจากสายที่เชลซีอยู่ด้วยทำให้พวกเขานั้นมีโอกาสการเข้าชิงเยอะ และความมั่นใจที่กำลังมาเต็มเปี่ยม ส่วนทีมอันดับสองนั้นก็เป็น เปแอสเช ที่มีโอกาสการคว้าแชมป์ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากโมเมนตัมที่ปราบบาเยิร์นได้และรักษามาตรฐานต่อยอดหลังตนเองคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ได้สำเร็จ ส่วนอันดับสามเป็นราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ราวๆ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เกมรับก็แอบมีหน้าเป็นห่วงเล็กๆเหมือนกัน และสุดท้ายคือฟูมิเนนเซ่ที่มีโอกาสการคว้าแชมป์ที่ราวๆ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนๆคิดว่าทีมไหนจะได้ไปถึงฝั่งฝันก็คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับ